สวัสดีครับ พี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพ็งเพชรมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ปีระกานะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ก่อนที่จะเกิด ถึงก่อนที่เราจะมาทำนายทายทักของคนเกิดวันเสาร์ปีระกานะครับ ออขอ ชี้แจงนิดนึงต้องบอกกล่าวเล่าสืบนะครับว่าคำทำนายนี้เป็นส่วนหนึ่งของลิขิตชะตาที่ออกมาในแนวทางของคำพยากรณ์คำทำนายแบบทั่วๆไปนะครับ หากต้องการความชัดเจนในลักษณะของความเป็นตัวตนที่แสดงถึงคุณลักษณะเฉพาะของคุณนะครับขออนุญาตใช้คำว่า ตัวตนแบบสันดานเนาะต้องขออภัยจริงๆครับขอใช้คำนี้นะฮะมันอออกมาในแนวของ เป็นคำที่มาจากคัมภีร์จริงๆนะครับรวมถึงคำว่าวาสนาชีวิตวาสนาคู่ครองวาสนาการงานนะครับความเด่นชัดในอาชีพตลอดจนภาพรวมประจำปีของปีจรนะครับแนะนำดูแบบส่วนตัวดีกว่านะ เพราะว่าเราจะได้ชัดเจนในความเป็นตัวตนของเรานะครับ ในกรณีที่ปีไหนที่ จังหวะดีโชคดีเราจะใช้คำว่ายกดวงกันเพิ่มโชคเนาะนี่คือพิธีกรรม ที่มา นอกเหนือจากการพยากรณ์ทั่วไปแต่ถ้าปีไหนเป็นปีที่เราเจออุปสรรคมากๆเนี่ยเราก็จะมีคำว่าภาคกันอุปสรรคกันนะครับแบบประจำปีใครสนใจทักทายเข้ามากันนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง คนเกิดวันเสาร์ปีระกาขอพูดถึงภาพรวมของคนที่เกิดวันเสาร์ก่อนนะว่าลักษณะของคนเกิดวันเสาร์เป็นคนยังไงกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับถือเป็นคนที่ขี้ระแวงหน้าตามักออกในแนวทางของเขาว่าเครียดบ่อยๆนะครับถือเป็นคนที่ไว้ใจเชื่อใจคนยากสักหน่อยนะคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับมักมีเรื่องหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเกิดมีความกังวลและฟุ้งซ่านอยู่บ่อยๆเป็นคนที่ยึดติดกับคนรักหรือคู่ครองสูงรวมทั้งเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดจ้ำจี้จ้ำไชกับคู่มากเกินไป นะครับเป็นคนขี้เหงาเนี่ยเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นนีโน่นะนีโน่นีโน่ก็คือเป็นคนขี้เหงา ในบางคนขาดคู่ นะครับขาดเพื่อนไม่ได้เลย นะในกรณีเขาขาดคู่เขามักต้องการเพื่อนที่เป็นคู่หูเข้ามา เหมือนกับเป็นปาท่องโก๋นะไปไหนไปด้วยกันในกรณีเขาไม่มีคู่นะเพราะฉะนั้นช่วงอายุที่มีมีแฟนหรือมีความรักเนี่ยจะเป็นในช่วงอายุเอ่อที่มีการเปลี่ยนแปลงจะออกในแนวของ เอ่อช่วงอายุย่างยี่สิบสองอายุย่างยี่สิบห้าอายุย่างสามสิบเอ็ดนะครับมักมีแฟนหรือคนรักใหม่เข้ามาเสมอนะครับภายใต้กฎเกณฑ์เงื่อนไขว่าเบื่อคนเก่านะใครมีแฟนที่เกิดวันเสาร์เพราะอายุย่างช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะนะครับทำตัวให้ดีทำตัวให้น่ารักกันนะครับ และช่วงอายุยี่สิบเจ็ดของคนเกิดวันเสาร์นะครับมักจะเด่นเรื่องงานเรื่องช่องทางทำกินแต่มักมีเรื่องฟุ้งซ่านเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้ามานะครับจนถึงขั้นนอนไม่ค่อยหลับ นะครับ อายุย่างสามสิบและก็สามสิบเก้าเป็นปีที่พลั้งเผลอนะครับตลอดจนอารมณ์วู่วามง่ายรวมทั้งมีเรื่องวุ่นวายใจทั้งเรื่องการงานและก็เรื่องความรักนะครับคราวนี้เรามาดูคนที่เกิดวันเสาร์ปีระกาว่าเป็นคนยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเอ่อเป็นคนที่มีความจำดีมีความสามารถสูงแบบคนที่มีพรสวรรค์นะครับในบางเรื่อง ส่วนเรื่องการงานและอุปสรรคมักจะต้องเป็นคนที่มีเรื่องต้องต่อสู้ด้วยตนเองนะฮะเอ่อมีคนอุปถัมภ์บ้างก็เป็นแค่บางครั้งบางคราวการงานถ้ามีปัญหาหนักถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคุณมีโอกาสที่จะฝ่าฟันเป็นใหญ่เป็นโตในสายงานได้ นะครับส่วนใหญ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ปีระกานะครับเอ่อส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีปัญหาจากคนที่เราไว้ใจมากๆนะครับเวลามีแล้วยิ่งเวลามีปัญหาส่วนตัวนะ มันจะทำให้เกิดการกระทบในเรื่องของการงานทันทีนะครับชอบทำตัวแบบเอ่อทิ้งการทิ้งงานทิ้งงานทิ้งแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวออกแนวเนี้ยนะครับ เอ่อแต่ยังโชคดีนะครับยังโชคดีบ้างตรงที่ทำอะไรนะครับมักจะได้รับการสนับสนุนแต่วงเล็บภายใต้ ภายใต้นะคุณต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนเขานะ นะครับ งานราชการนะครับหรืองานบริษัทใหญ่ๆคุณมีโอกาสไต่เต้าจนเป็นใหญ่สูงสุดในสายงานนะครับแต่คุณจะต้องฝ่าฟันกับปัญหานะครับคุณถึงจะไปอยู่จุดนั้นได้การทำธุรกิจจะใหญ่นะครับต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกให้ได้นะครับงานส่วนตัวก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าไม่เสถียรเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับเป็นเป็นเป็นกราฟเป็นกราฟหุ้นกันไปเลยนะครับ ความรักล่ะคนวันเสาร์ปีระกาเป็นไงบ้างถือเป็นคนที่ชอบความอบอุ่นนะครับจากคนรักคนใกล้ชิดอยากให้เข้ามาใกล้ชิดพะเนาพะนออะไรประมาณนี้คอเคลียร์นะครับนิสัยของคนที่เกิดวันเสาร์ปีระกาก็ออกแนวของเจ้าชู้กลุ้มกลิ่ม นะครับ ออกในแนวของคำว่าเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มนิดนึงนะ ในบางเหตุการณ์นะครับ ในบางเหตุการณ์ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักคุณมักจะตัดนะครับอุปสรรคคุณคือตัดคู่ที่นิสัยไม่ดีออกจากชีวิต ไม่ค่อยได้เจ็บและไม่จำสุดท้ายก็มีปัญหาจนได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดนใจกันขนาดไหนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์รวมถึงข้อติชมด้วยนะครับจากใจพี่อู๊ดซูมชะตาแล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆที่มีผลต่อชีวิตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ